สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้ก็ พามาชมเจ้านี่เลยครับ ประกอบ เสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมกำลัง อ่า ว่าเจียวไปลองนะครับผม ก็ท่านใดที่หาอยู่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับนะครับ เป็น รถ อ่าซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับสิบสองล้อแท่นเตี้ย ตัวนี้เป็นเกียร์ smooth นะครับ เกียร์กึ่งออโต้นะครับ สิบสอง สปีด ยูโรห้าครับ สภาพ อ่าเดิมๆสวยๆเลย นะครับผม มีหมวกพร้อม มี อ่าบันไดข้างพร้อมนะครับชุดแต่ง แล้วก็มีแอร์นะครับไปเดี๋ยวผม อ่าพา มาเบิ่งสภาพรถตอนที่เขามานะครับ อันนี้คือ <coughs> ทั้งคันจาก ญี่ปุ่นเข้ามาเลยนะครับ ผมก็สภาพ คร่าวๆนะครับบ่ได้ไทยหลาย หลายคันแล้วนะครับ เดี๋ยวคันนี้ อ่าพามาพามาเบิ่งนะครับ สีก็ ต้องได้เฮ็ดใหม่แน่นอนล่ะครับคันผู้ใดมักเดิมๆก็ได้ครับนะครับ แต่ว่าสภาพภายในนี่โคตรสวยเลย ใหม่กิ๊บ นะครับ ชี้ดีครับเอาไปลองมึงแล้วชี้ดี นะครับ อ่าระบบลมโอเคความห่อน ระบบใช้ได้หมดนะครับ cruise control เนี่ย cruise control ก็ใช้ได้ นะครับ มันเลยล่ะ อ่า ชุด อ่า control นี่สวยเลยครับ เต็มเลยงามๆเกลี่ยงเกลี่ยงเลยนะครับผมภายในว่าท่านได้ทำความสะอาด หอมหอมเฮียนปลารถไหมนะนะครับหลังคาสะอาดมาก ครับ แล้วก็นี่ สำคัญเลย มีแอร์ตัวนี้ว่านะครับ ได้แอร์อ่า ตัวนี้แถมมานำนะครับ สุดยอดเลย นะครับ ก็สภาพ สวยจริงๆครับ ภายในนี่ยังกริบเลยนะครับ ยังกริบเลย นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง อ่า สภาพภายนอกนำครับนะครับคร่าวๆนะครับ ฮอนแดด <laughs> นี่เดี๋ยวรีวิวต่อครับ นะครับ ให้ เบิ่งกันแบบเรียวๆเลยนะครับบ่มีตัดต่อนี้เดิมๆยังไม่ได้ล้างนะครับ เนี่ย สภาพ สวยมากครับ เลี่ยมกริบเลย เลี่ยมกริบเลยอุปกรณ์นี่ยังสวยงามเลยนะครับผม แข็งๆเลย เครื่องดีมากครับนะครับ เครื่องยนต์แน่นๆ ชิดเปียใส่ได้อีกโดนครับนะครับ <coughs> เดี๋ยวพามาเบิงเกียร์ เนี่ยตัวนี้เป็นเกียร์ อ่า smooth เกียร์กึ่ง ออโต้นะครับ ใส่ manual ก็ได้ใส่ออโต้ก็ได้นะครับผม เครื่องแห่งกิฟครับ ว่าท่านได้ล้าง เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยอุปกรณ์ยังใหม่ๆอยู่ นะครับขอบคุณต่อไป เอฟซีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับ มีนิดหน่อยยิงซ้ายออกก็สวยแล้วครับ ยิงซ้ายทำสีใหม่ มันต้องได้ยิงทุกคันอยู่แล้วนะครับผมก็ สำหรับท่านใดที่รับได้นะครับ ก็ ฝากไว้น้ำเนก็แล้วกันครับเนี่ยคือเขียซี่กับประมาณนี้ ยิงซ้ายออกเฮ็ดสีใหม่ก็สวยแหละครับนะครับ มันไม่ได้ลงลึก นะครับ ทั้งปลายๆมันมีแน่นิดหน่อยแต่ว่าเนี่ยไอ้บ่มุดยังเหลี่ยมๆอยู่เลยครับ สีมุดข้างในก็สวยครับ เป็นสองล้อแท่นเตี้ยสองเพลานะครับผมแหนบหน้าถุงลมหลังนะครับ ระบบช่วงล่าง ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จ สดๆร้อนๆเลยนะครับผม ก็ ผมได้ มีโอกาสได้เอาไปขี่ล่องมึงแล้วนะครับผมก็ ถือว่าขี่ดีเลยครับไม่มากรถคันนี้คือไม่กิ๊บเลยนะครับ รถของผมแต่ละคันที่เข้ามานี่รับประกันคุณภาพนะครับ ท่าน ลูกค้านะครับที่ซื้อไป รับรองว่าท่านได้รถ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมก็ผู้ใดอยากได้เดิมๆแบบนี้นะครับก็คุยได้นะครับ ก็เริ่มต้นที่ตัวนี้ก็เจ็ดแสนห้าครับนะครับมาเอาเลยนะครับ พร้อมทะเบียน นะครับถ้ากันเฮ็ดสีพร้อมตกแต่งนี้ก็คุยเพิ่มเติมกันอีกครับผมนะครับก็ โอเคครับนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมมีมอเตอร์มาสักคำทุนแบบสาม สี่ห้าสี่สี่ห้าหกห้านะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม ยินดี ให้บริการกับทุกท่านเลยนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ